สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้ว3 นาทีกับอาจารย์สมบัติ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์วิทยาครับ
บริษัทมีหลักฐาน
ครับ
การจ่ายเงินเพียงบิลเงินสดอย่างเดียวเนี่ย บริษัทจะควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรครับขอคำแนะนำหน่อยครับอาจารย์
ครับผมในกรณีที่คุณได้หลักฐานในการบันทึกบัญชีด้านรายจ่ายเนี่ยที่เป็นบิลเงินสดอย่างเดียว อันนี้ นะครับสมัยก่อน นะครับทางเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรเขาถือว่าเป็นเรียกว่าบิลไม่มีหัว บิลไม่มีหัวเนี่ยเขามองว่าเป็นรายจ่ายต้องห้ามเลยนะไม่อนุญาตให้มาลงเป็นรายจ่ายได้ทางภาษีได้ ทีนี้พอตรงนั้นปุ๊บเสร็จนะผู้เสียภาษีก็พยายามจะบอกว่าไอ้ตรงนี้นะเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นจริงเกี่ยวเนื่องกับกิจการสามารถพิสูจน์ผู้รับได้ ทางสรรพากรก็ออกคู่มือนะครับในการปฏิบัติที่ให้ผู้เสียภาษีนะครับมาปฏิบัติตามขั้นตอนแล้วสามารถเอาบิลเงินสดหรือบิลไม่มีหัวเนี่ยที่สมัยก่อนเรียกกันเนี่ยสามารถที่จะมาลงเป็นรายจ่ายได้ครับ ในตัวนี้นะครับจากความเข้าใจของผมเนี่ย ย่อๆนะครับก็คือพอคุณไปซื้อของจริงเนี่ยนะครับแล้วคุณได้บิลเงินสดมานะครับหลักฐานที่จะประกอบทำให้เกิดความเชื่อมั่นและความมีตัวตนของรายจ่ายตัวนี้นะครับ ก็โดยหนึ่ง ในกิจการเนี่ยก็ต้องเพิ่มทำเอกสารใบเสร็จรับเงินขึ้นมา ในข้อมูลของข้อความในใบเสร็จรับเงินเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่าตัว ใบเสร็จรับเงินตรงนี้ ชื่อบริษัทอะไรของเรานะฮะแล้วได้มีพนักงานชื่อนั้นนามสกุลเนี้ยของเราเนี่ยทำการเบิกเงินตรงนี้ไปใช้จ่ายในรายการค้าที่เกี่ยวกับบิลเงินสดตรงนี้จริง นะครับวันเวลาเขียนให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นในสิ่งตรงนี้นะครับมีรายละเอียดประกอบว่าไปซื้อจากร้านค้าไหน ในกรณีที่ร้านค้ามีเอกสารใบจดทะเบียนการค้าแนบเข้ามา หรือ ตัวพนักงานที่ไปทำหน้าที่ในการจัดซื้อมีเอกสารหลักฐานบัตรประชาชนของผู้ขายเนี่ยประกอบแนบเข้ามานะก็จะทำให้บิลเงินสดตรงนี้ มีความสมบูรณ์มากขึ้น หรือการรวบรวมบิลเงินสดมานะครับเป็นเหมือนกับ petty cash ครับมีการตั้งเบิกมีการขออนุมัติมีพนักงานฝ่ายบัญชีเนี่ยทำการทดสอบเอกสารแบบ petty cash คือเงินสดย่อย ก็จะทำให้รายจ่ายบิลเงินสดประเภทนั้นน่ะสามารถที่จะสร้างความน่าเชื่อถือความมีตัวตนของบิลเงินสดได้ เพราะฉะนั้นพอไปสู่ในระบบของ petty cash นะครับเมื่อวงเงินได้ถูกใช้ไปล่อยหลอก็จะมีการเบิกเงิน Petty cash มาชดเชย การเบิกเงิน petty cash มาชดเชยก็ต้องทำเช็คจ่ายขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำเอกสารลักษณะเป็นระบบอย่างนี้ครับ รายจ่ายที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับกิจการพิสูจน์ผู้รับได้ และหลักฐานประกอบการบันทึกบัญชีสมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็สามารถเป็นรายจ่ายทาง ภาษีอากรได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ